อ้าวสตาร์ท
What?
สวัสดี
I'm smoking.
สวัสดีที่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สบายดีไหม
ดี สบายดี สบายดี
You talk สบายดีไหม You talk ที่ไทย พูดไทย
พูดไทยไม่ได้
ทำไมพูดไทยไม่ได้
Nobody teach me. <laughs>
ไม่มีใครสอนผม
ไม่มีใครสอนผม ผม
เออ ไม่มีใครสอนผม
ข้าว ผม
อือหือ กินข้าวหรือยังวันเนี้ย กินข้าวหรือกิน
กิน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 ไม่
กินข้าวหรือกินสเต็ก
กินสเต็กกินสเต็ก
ชอบสเต็กหรือชอบข้าว
ชอบชอบสเต็กไม่ชอบข้าวมากมาก นิดหน่อย
ไม่ชอบข้าว ชอบข้าวมาก
นิดหน่อย
ๆ ชอบข้าวนิดหน่อย
อืม
ข้าวกับสเต็ก ชอบข้าวหรือชอบสเต็ก
ชอบสเต็ก
ชอบสเต็ก สเต็กอร่อยไหม
อร่อย
ชอบปลาร้าไหม
ไม่
ทำไมไม่ชอบปลาร้า
ไม่ชอบ
ทำไมไม่ชอบ ไม่ไรไม่ไรไม่ชอบปลาร้า
เหม็นมากหนึ่ง
เหม็นอะไร
เหม็นมาก
ไม่เหม็นใส่ส้มตำอร่อย
ส้มตำส้มตำเอาไว้เยอะอร่อยส้มตำ
เออส้มตำอร่อย
อืม
แล้วใส่ปลาร้าด้วย
ไม่
ทำไมอ่ะ
อืมเหม็น
เหม็น
อืม
แล้วชอบทุเรียนไหม
ลูก <laughs>
ว่า ทำไมไม่ชอบเป็นไรเป็นไรไม่ชอบทุเรียน
ไม่ชอบ
เป็นไรไม่ชอบ
กินกินเหม็น
เหม็นมากไหม
เหม็นอืม
อร่อย
อร่อย
โลแพงจะตายห่าที่บ้านเรา
อืม
ที่เมืองไทยโลแพงมาก
ผม ผมกินทุเรียน คุณชอบไหม
ๆ ชอบ
ชุบชุบ
ว่าจูบ
ชุบอืม
จูบ อ๋อ กินทุเรียนแล้วมาจูบ
อืม
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
จูบจูบแล้วจะเป็นไร กินทุเรียนแล้วมาจูบแล้วเป็นไร
อืม
เหม็น ปลาร้ากับทุเรียนชอบอันไหน
อืมนอนไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบมาก
ปลาร้ากับทุเรียนชอบอันไหน อยู่ไรปลาร้าอยู่ไรทุเรียน
อืมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบว่าไม่ชอบทุเรียน
อ๋อฮะชอบอะไรอ่ะ
ชอบ อาหาร ฝรั่ง
อาหารฝรั่ง
อืม
อะไรล่ะอาหารฝรั่ง name อาหารฝรั่ง food ฝรั่ง
Food ฝรั่ง is steak
อือหือ
อืม
สเต็ก and
mashed potato.
mashed <laughs> โอ้มันฝรั่งบด Mashed potato
Mashed potato.
เนี่ยวันนี้กินเหล้าเอ้ย กินเบียร์หรือจะกิน
วันนี้กินเบียร์
ชอบเบียร์หรือชอบ
ชอบชอบ
ชอบเบียร์
ชอบ
ชอบน้ำหรือชอบเบียร์
ชอบนานวันนี้
น้ำน้ำไม่ใช่นาน ชอบน้ำหรือชอบเบียร์
ชอบชอบน้ำ
ชอบน้ำ
Yeah.
ไม่ชอบเบียร์
Yeah ตอนเช้า
ตอนเช้า
ตอนบ่ายชอบเบียร์
ตอนบ่าย ตอนบ่ายชอบเบียร์
อืม <laughs>
เนี่ยนะเบียร์เนี่ย
Yeah เบียร์
อือหืออร่อยไหมเบียร์
อร่อย
อร่อยมาก
Yeah อร่อยมาก
ชอบกินทุกวัน
ทุกวัน
ไม่กินได้ไหม
กินด้วย
Not drink, not drink.
อืมอ่าได้อันนี้
ดู <laughs>
<laughs>
ไม่ได้กินตายเลย ไม่ได้กินตาย
อืม
โอ้ตายไม่ได้กินเบียร์ตาย
ไม่กิน เออ
ตายไหม ไม่ได้กินอาหารก็ตายมันกินเบียร์ไม่ตายหรอก ชอบบุหรี่ไหม
อืมชอบ
ชอบบุหรี่
อืม อ่าไม่ชอบ addict
อ๋อมันติดแล้ว
อืม อืม
อือหือ ไม่ชอบแต่มันติดแล้ว
เนี่ย
เลิกได้ไหม give up
อืม hard
เลิกได้ไหม
hard
อ๋อ ยาก
ยาก
เออ เป็นไรทั้งยากอะ
ยาก
มันติด
เป็นอะไรกันยากเนาะ
มันติดยาก addict
Addict
addict แต่ว่าติดแล้ว
อืม
มันเลิกยาก
Addict อืม What?
addict
อืม
addict ติด ติดไทยแลนด์ติด
ติด
เกียดติดแล้ว
ติดแล้ว
อืม ติดแล้ว เลิกยาก
ติดแล้วอืม
ขาด give up เลิกยาก
อ้าว อืม
แล้ววันนี้ทำอะไรวันเนี้ยทำงานอะไร
ทุกหลัก
วันนี้ทำงานอะไร
ทุกหลักได้อ่า it's hard
Hard เลิกยาก hard
ลูกอยากลูกเรียกได้ลูกอยากได้
ตาย อ๋อ ถ้าเลิกแล้วตาย
But hard. อืม
Hard
อืม
โอ้ยาก
<sighs>
วันนี้ทำงานอะไร
อ่าวันนี้ทำงานรถ
ทำงานรถ
อืม
ทำงานรถ ทำงานอะไรทำงานรถ
อืม
ไม่เข้าใจเลย
อืม อืม
What you make today?
Clean.
อ๋อ ถู ถูรถ
ถูรถ
ถูตรงไหนไม่เห็นถูเลย
ถูรถ ถูรถ
ถูตรงไหน
อืมถูรถเนี่ย
ถูตรงไหนถูรถอ่ะ
อะไรนะ
What you clean? Clean where?
<laughs>
You not clean. You clean
Clean back. I clean the back.
ไม่
Make everything.
Clean ไทยอ่ะ
อืม ทำดีไหม
ทำจริง
ทำดี
อ๋อทำดีอ๋อทำดีทำยังไงทำดี
ทำดีสวย
อ๋อทำดีสวยอ๋อฮะ
Make everything ดีทำดี
อ๋อฮะ
อืม
อ๋อทำดีทำดี
อืม
ทุกอย่างสวยทำดี
yeah.
อ๋อเก่งมากเก่งเก่งเก่ง
อืม
แล้วเสร็จแล้วจะไปไหนอีกเนี่ย Where are you going now?
อยู่นี่
อ๋ออยู่นี่ <laughs> อ๋อไม่ได้ไปไหนอยู่นี่
อืม Yeah, อยู่นี่
อ๋อไม่ไปไหนละ
อยู่นี่กินเบียร์
อ๋ออยู่นี่กินเบียร์อ๋อเก่งเก่ง
อืม
ตายไม่ได้กินเบียร์ตาย ไม่ได้กินเบียร์ตายอ่ะเนาะ
อืม <laughs> ไม่กินเบียร์ได้อืม
ตายละกินทุกวันไหมเนี่ย
อืม
every day อ่ะเนาะกิน eat drink beer
ใช่
กินทุกวัน
ทุกวัน
อ๋อกินทุกวัน
Tomorrow.
อ๋อพรุ่งนี้
Huh?
Tomorrow พรุ่งนี้ drink พรุ่งนี้กินเปล่า Tomorrow drink อ่ะเนาะ พรุ่งนี้กินอีกไหม
Every day.
อ๋อทุกวันเลย
ทุกวันเลย
อือหือ วันไหนไม่ได้กินตาย
ทำงานมากกว่าอย่างนี้ร้อนนี่อืม
โอ้มันร้อนเลยกิน
อืม
อือหือ
ทำงานร้อน
อ๋อทำงานร้อนเลยกินอ๋อ
กินเบียร์ อืม อืมใช่ใช่
อืม อ๋อใช่ใช่อ๋อ
อื ม Sorry for me or not? You sorry for me or not?
เออ เอาแค่นี้แล้วกันนะ
<clears throat>
คลิปนี้ฮาหน่อย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวมีคลิปหน้าอีก แค่นี้แหละสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Yeah, เจอกันเนี่ยก็เจอกัน
เจอกันอีกครั้งคลิปหน้า บ๊ายบาย ขำอะไร ฮะ
อืม
What you laugh? Funny อะเนาะ
No, not funny.
Not funny? Okay.
Not funny, not joke.
Okay, see you, bye.
<laughs>
<laughs>
อืม.